ก็อยากไปเหมือนกัน ไปปะล่ะ อยากไป
อาจารย์นะมีศอก
ด้วง
เจ็บสิคะ
ในนามเราท้าวสามน วันนี้จะพานาง12ออกมาปล่อยในไร่ทานตะวัน นี่เลี้ยงไม่ไหวกันแล้วครับ
มันเดินนำหน้าพี่ไปเลย
หนีก่อน
นี่ในนามเราท้าวสามน ไงลูก ไปละ มาเที่ยวหรือมาวิ่งไอ้แข่งแรลลี่กันวะเนี่ยฮะ มาชมทุ่งทานตะวันแล้วมาแข่งแรลลี่กันไอ้เดิน ฮะ <laughs> สวยงามตอนนี้ดอกทานตะวันกำลังออกครับ โอ้โหเนี่ย มาเที่ยวได้ครับไร่ทานตะวันที่ลพบุรีใกล้ๆกับเขาจีนแลนะครับผม นี่เขาจีนแลอยู่นี่
ก็แม่ถึงจะบอก
นี่เขาจีนแลครับผม
ไม่อยากให้ลูกแม่เป็นอะไร
ขึ้นไปบนเขาได้ไหว้พระได้ครับผมอยู่ใกล้ๆนี่คนตอนเช้าช่วงเช้าคนเยอะคนเยอะครับผมตอนเช้า นี่สายๆมาก็เพิ่มมีคนเพราะอากาศมันเริ่มร้อนครับ นี่ประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งนะครับผมตอนนี้นี่ ดอกก็ยังบานอยู่
นี่มันสูงกว่า
ไหนดูซิหน้าคนกับดอกมันอะไรมันจะ
มันจะใหญ่ครับ
โอ้โห พอกันเลยบานพอกันเลย
พี่ขับอะ เขาบอกว่าที่ข้างหน้าเมียเล็ก
ในนามเราเท้าสามนนะครับผมจะเอามาปล่อยแล้วเนี่ยโอ้ นาง12
มีอยู่
ฮะนาง12เนี่ย
สองคน นับยังไง ไปคาเฟ่ไหม
อันนี้คือหัวหน้าแก๊ง
ฮะ
คาเฟ่
ไปขากลับกับลูกขากลับค่อยแวะ
อันนี้หัวหน้าแก๊ง
นั่นหัวหน้าแก๊งเสื้อแดงหัวหน้าแก๊งน่ะ ไม่รู้คนไหนแม่คนไหนลูกเลยตัวพอกันเลย อ่ะแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม